นี่ครับ น้ำหมัก ที่ผมหมักไปแล้วครับ 1 เดือนกับ 3 วัน ผมหมัก วันแรกวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2567 ครับ เดือนกว่าแล้วครับ ดูครับ เกิดฝ้า ขึ้นแล้วครับ อันนี้คือเป็นธัญพืช ที่ ผมหมักในสูตรที่ผม อยากทดลองกับต้นทุเรียนของผมครับ ก่อนที่ผมจะไปทดลองกับต้นทุเรียน ผมก็จะให้ พืชสวนครัว ได้ลิ้มลองก่อนครับ ก็ มีหลายสูตรครับ ในนี้มีทั้งถั่วเหลือง มีทั้งหัวอาหาร มีทั้ง EM จุลินทรีย์ หน่อกล้วย มีทั้งกากน้ำตาล แล้วก็ มีทั้ง ข้าวสวยนะครับ ที่เรา เหลือจากการรับประทานแต่ละวัน ก็เป็นอาหารจุลินทรีย์ กลิ่นนี่หอมเลยครับ ผมก็ จะหมักต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อันนี้ 1 เดือนแล้วครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปผสมแล้วก็ราดโคน ผักสวนครัวดูครับ ว่าจะเกิด ผลยังไง มีประโยชน์อย่างไร ก่อนที่เราจะ ไปใช้งานกับต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนครับ จุลินทรีย์หรือเชื้อราดีนะครับ เต็มเลยครับ เป็นฝ้าสีขาวเต็มเลยครับ ผมดูจากความเข้มข้นของวันแรก แล้วก็จุลินทรีย์ หน่อกล้วยทำงานครับ แม้แต่กล้วย แม้แต่เปลือกส้มผมใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ข้าว เปล่าที่เราทาน เหลือจาก ติดค้างในหม้อหุงข้าวนะครับ ไม่ใช่ข้าวเปล่าที่จากที่ซิงค์ล้างจานนะครับ เป็นข้าวเปล่า ที่เราเหลือ เป็นข้าวเปล่าที่สะอาด นะครับ ผมก็มาให้เป็นอาหารจุลินทรีย์ ดูครับจุลินทรีย์เติบโตได้ดีมากครับ ผมก็วันนี้ไม่ได้คนมา2 วันครับ ปกติจะคน 1 วัน ก็คน1 ครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มาคน 2 วัน 3 วันแล้วครับ ติดภารกิจไม่ได้คน นะครับ แต่กลิ่นของ น้ำหมักหอมครับ ผมก็คิดว่า พืชก็น่าจะต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นพืช ผักสวนครัว แต่ที่ผมจะไปลองใช้ในแปลง ทุเรียนครับ ถ้าได้ประโยชน์ ก็จะประหยัดครับ ถังนี้ก็ลงทุน หลักร้อยครับ แต่ถ้าได้ประโยชน์ ตามที่เราคาดหวัง คงประหยัดไปได้เยอะครับ ผมดูจากความเข้มข้น ถ้าผสม ในอัตรา 1 ต่อ 100 ประหยัดไปเยอะครับ 1 ต่อ 100 นะครับ อันนี้ก็ประมาณเกือบ100 ลิตรนะครับ โอ้โห จะประหยัดค่าปุ๋ย ทางใบไปมหาศาลครับ 1 ต่อ 100 ครับ คิดดูครับ พ่นทุเรียนหมดสวนพ่นทั้งปีก็ไม่หมดถังครับ เพราะว่าเราทำจากการเรียนรู้ประสบการณ์ รับรองครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองก่อน ถ้าใบเขียว รากเดินดี เดี๋ยวจะมาบอกสูตรครับ ไม่ดีไม่บอกใครครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ ทุเรียนคือการเรียนรู้ครับ เนี่ยครับ คนต่อไปครับ จุลินทรีย์ก็ เติบโตครับในถังนี้นะครับ เกือบ100 ลิตรนะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไง ผมจะมารายงานอีกทีนะครับ ติดตามครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรักทุกคนครับผม